สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยเลขมงคลของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในเดือนธันวาคม พศ 2566 ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 นะคะ สิงหาคม ถึง 16 กันยายน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้นะคะ อธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาเลย ถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนาสิงห์ก็ดูได้นะคะ แต่ดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวม มันคงไม่ตรงกับทุกท่านแน่นอน อยากให้ดูเป็นแค่แง่คิดแล้วก็แนวทางจะดีที่สุด ถ้าพูดถึงความรักแน่นอนล่ะค่ะไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ Judgment นะคะ หมอพูดนิดนึงว่าราศีสิงห์อาจจะเหนื่อยอะไรมาเยอะชีวิตนะคะ ที่ผ่านมา หมอมินว่าทั้งความรักหรือไม่ก็งาน ตั้งแต่วันนี้นะคะ อันนี้หมายถึงว่าถ้าดวงคุณถูกจริตกับคลิปของหมอเนาะต้นทุนคนเราไม่เหมือนกัน ดวงดาวในเรือนคุณก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็กุศลผลบุญก็แตกต่างกัน ถ้าอย่างนั้นมันคงไม่ตรงกับทุกคนหรอกนะไพ่ Judgment หมายถึงว่านะคะ การจบบางสิ่งบางอย่างค่ะมี The World ด้วยเนาะหมออ่านไพ่โยกัน เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันไม่ใช่ คุณหนักคุณเหนื่อยมานานหรือคนที่คบก็เหมือนกัน ถ้าคุยแล้วคบถึง 2 ปี 3 ปียังไม่มีอะไรที่ลงเอย ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน มันถึงเวลาแล้วมันที่อาจจะต้องจบ เพราะว่าไพ่ The World นี่มันเป็นไพ่ major ใบสุดท้ายนะคะ ที่วนเวียนมาแล้วมันถึงจุดสิ้นสุด เราคิดอะไรเราทบทวนอะไรแล้วว่ามันไม่ใช่สำหรับเราตรงนี้นะคะ6ไม้เท้านะคะ คือการมองอนาคตไปข้างหน้า move ไปข้างหน้า หมอพูดถึงถ้าใครอยู่ตกตำแหน่งที่เขามีคนของเขาหรือเขามีทางเลือกเยอะ เป็นคนที่มองหาโอกาสให้ตัวเอง ไม่เคยจริงจัง ไม่เคยชัดเจน รักผีเสียดายน้องโลเลไพ่ตรงนี้คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้เลย เราจะมีเหตุผลของเรา เราจะเหมือนตื่นรู้ในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ถ้าบางท่านนะที่คบกันมาอันนี้ผ่านการเรียนรู้นะคะผ่านอุปสรรค ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านบางสิ่งบางอย่างมาด้วยกัน มันถึงเวลาหรือเปล่าไพ่คุณขึ้นมานะ Wedding นะคะ การมั่นหมายการแต่งงานหรือมีความรักที่มั่นคงกว่านี้ดูนะคะไพ่ใต้สำรับคุณก็เป็น4ไม้เท้า มี2ถ้วยคุณด้วยนะคะ การเดินทางมันสิ้นสุดจริงๆ มันถึงเวลาที่โอ้เรามีความพร้อมเต็มที่และหันซ้ายและขวาเราก็ไม่ได้มีใคร หรือเรายังจับมือกันให้แน่นเรายังรักกันที่ผ่านมาอาจจะเป็นบททดสอบ มันถึงเวลาที่ความรักคุณจะมั่นคงขึ้นของชาวราศีสิงห์นะคะ แต่ถ้าบางท่านหมอพูดเลยว่า New Love รักครั้งใหม่มาแล้ว บางคนอาจจะเป็นคนเดิม past life ที่จะวนกลับมานะคะ มั่นคงกว่าเดิม หมายถึงถ้าใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่มันต้องจบไปหมออ่านตามไพ่เลยนะ นะคะ บางคนคู่บุญคู่กรรมกันตัดไม่ขาด บางคนมันหมดแล้วซึ่งวิบาก เริ่มต้นใหม่นะคะ ตรงนี้ หมอดูความรักที่ผ่านมานิดนึง ราศีสิงห์อาจจะคุยกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ด้วยกันเองนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Emperor ราศีเมษลัคนาเมษกับคนต่างชาตินะคะ หรือคนที่ชอบสั่งชอบบอกตีกรอบให้ผู้อื่นนะคะ คนมีอีโก้ด้วย The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ คนที่เดินทางบ่อยใกล้ไกลก็ได้ Queen ถือไม้เท้าคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ ตรงนี้ หมอพูดถึงที่ผ่านมานิดนึง ธาตุไฟเมษสิงหนูนะคะ คนที่คุณคุย ธาตุลมตุลกุมเมถุน สามไม้เท้า เก้าดาบ ชาวมีนลัคนามีน The Judgment เก้าถ้วย นะคะห้าดาบ 10ถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้า ความรักที่ผ่านมาเนาะ คุณยึดถือเขารักเขา ทั้งที่คุณมีคน มาทำให้รู้สึกดีมากมาย แต่ทำไมเราต้องรอคนนี้รักคนนี้นะคะ มาดูที่ผ่านมา ถ้าคุณไป เจอใครที่เขามีคนของเขามีแฟนแล้ว อันนี้ไม่ใช่สำหรับเราแน่นอน มูบอกมานะคะ คุณจะเจอคู่ของคุณ Emperor กับ Empress ตีคู่มาเลยตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ความรักที่ผ่านมาเราเครียดมาก เราเสียใจทั้งชีวิตนะ ในการงานการเงินเรา move จบบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ อย่าท้อนะคะ บางสิ่งมันอาจจะเป็นช่วง ให้ได้เปลี่ยนผ่านบางอย่างแล้วมันจะดีขึ้น ความรักเช่นกันถ้ามันไม่ใช่มันต้องจบไป เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่คุณเครียด คิดเยอะคิดมาก เขาลายล้อมด้วยคนที่เขามีคนมาจีบมาแอลเยอะมากนะ ความสัมพันธ์เขาไม่เคยชัดเจนกับคุณเลย หรือคนที่ซับซ้อนอยู่ในตัวมองไม่เห็นอนาคตอะไร นะคะ คุณก็เริ่มตื่นรู้เริ่มตาสว่างนะ 5ดาบบางขั้น มันไม่ใช่สามเศร้าเสมอไปนะ 5ดาบเนี่ย บวก2ดาบเนี่ย คือความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ ทัศนคติไม่เคยตรงกัน แต่มันก็ยังวนเวียนอยู่ด้วยกัน อย่าบอกนะคะว่าคุณจะมีแต่ปัญหาทะเลาะ 24 ชั่วโมง ความสุขนะคะ 10ถ้วยมันก็ต้องมีอีกแบบหนึ่งมันก็คือเวลาคุยกันมันก็มีปัญหาเหมือนคู่ขัดแย้งนะคะ อ่ะ ทีนี้หมอมินขอดู ตรงนี้บ้างว่า คนที่คุณคบคนที่คุณคุยคนโสดนะคะ จะเป็นเช่นไรหรือคนมีประเด็นเป็นยังไงบ้างนะคะ มาส่องดูกัน ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ The Sun เนาะคนนี้ค่อนข้างเป็นคนมั่นใจ เป็นคนโดดเด่นนะคะ หน้าที่การงานดีนะคะ โปรไฟล์ดีเนาะ อยู่ในวงสังคมนะคะก็เป็นคนที่ คนจับจ้องนะคะ Queen ถือถ้วยนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ Wheel of Fortune King ถือเหรียญนะคะ หนึ่งดาบเนาะ ควีนถือไม้เท้า 5ถ้วยนะ ควีนถือเหรียญขออภัยค่ะ The Empress ที่ Chariot ขึ้นมา2รอบแล้วเนาะ แล้วก็5เหรียญนะคะ ตรงนี้ มาดูกันนะคะ เป็นยังไงบ้างหนึ่งคนที่มีประเด็นนะคุณหมอมินว่า มันเหมือนคนที่รู้สึกเขาไม่มีคุณเขาโดดเดี่ยวนะคะ ถ้าเขาไม่ได้มีตังค์คือมีปัญหาเรื่องเงินทองแปลว่าเขารู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวมากเวลาไม่มีคุณเศร้านะคะ5ถ้วยคอตกอยู่แบบเนี้ย นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ดูแลหรือมีปัญหาหรืออะไรก็ตามที่มันทำ พลาดทำผิดไปนะคะ เห็นไหมถ้วยที่ล้มคือความรัก เขาอยากให้พรหมลิขิตนะคะ ย้อนมานะคะ ได้เจอคุณอีกได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ๆ หรือบางคนมีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจห่างกันออกมาหมอมินว่าเขาอยากเคลียร์กับคุณ อันนี้นะคะ คนคนนี้ก็ข้างๆอีโก้หน่อยๆเนาะนะคะ หรือเป็นคนทางไกลเดินทางบ่อย ก็ได้มีคุณเป็น Empress คุณคือสิ่งที่ใช่สำหรับเขา นะแต่ถ้าเป็นคนโสดมาพูดเลยว่า คุณจะได้เจอเจ้าหญิงของคุณถ้าท่านชายหรือผู้หญิงคุณจะได้เจอ The Emperor นะคะ คนที่คู่ควร คนที่ใช่สำหรับเรานะคะ คนที่จะสู้เคียงบ่าเคียงไหลคนที่มีศีลเสมอกัน ความรักนะคะ ตรงนี้ คนนี้อาจจะเดินทางบ่อยใกล้ๆอย่างที่หมอบอกนะคะ เป็นแอร์ เป็นสจ๊วตเป็นนักออกแบบสถาปนิกวิศวกร ได้ด้วยนะคะ แล้วก็คิงเทอเรียนเป็นนักธุรกิจได้ด้วยนะคะ ไพ่ตึง The Sun อาจจะเป็นคนโดดเด่น มีชื่อเสียงในวงสังคมนั้นๆนะคะหนึ่งดาบค่อนข้างชัดเจน เพราะเขาอาจจะเคยพังเคยเสียใจเคยเจ็บมา เวลาคบเขาก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้คบหลายคนนะคบคนเดียวแล้วก็ ศึกษานิสัยใจคอนะคะ คนคนนี้นะหนึ่งเหรียญค่อนข้างมั่นคง มีของขวัญของฝากมาหาคุณ นะคนคนนี้ค่อนข้างเก็บตัวหรือเคยเสียใจมาก็ได้นะะ มาดูกัน คนที่คุณคบคนที่คุณคุย หรือคนที่เป็นประเด็นเขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บ้าง บางท่านเคยอยู่เป็นแฟน เป็นสถานะครอบครัวนะคะ หรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน หมอมินว่าถ้ามีปัญหาช่วงนี้ล่ะค่ะ หมอมินว่าเขาอยากจะวนกลับมา เอาชัยชนะคุณคือเดินหน้าคุณ เขาจะยอมคุณขึ้น ยอมคุณ นะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาความขัดแย้งไม่เข้าใจ มันหมายถึงการตกตะกอนความคิดการคิดได้นะคะ การทบทวนตรงนี้นะคะ มาดูความคิดที่เขามีต่อคุณบ้าง Strength นะคะ อันนี้ Strength ไพ่สิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่คุณขึ้นมาเนาะ10เหรียญ โอ้2ถ้วยบาง หมอว่าถ้าคุณคบกับเขาเป็นสถานะแฟน หรือพูดเรื่องอนาคตหรือเป็นครอบครัว เขายังอยากมีคุณไว้นะคะ อันนี้ไพ่มันชัดมากเลย ไม่อยากสูญเสียคุณไป ค่อนข้างเสียใจที่ผ่านมาหรือมีปัญหาความไม่เข้าใจ หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่ง มีคนหมู่มากมาทำให้เราวุ่นวาย หรือพวกคุณนี่แหละค่ะ หรือตัวเขาอะวุ่นวาย ตีกันในหัวเลย เขารู้ว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ อยากจะ take action นะคะ อยากให้โชคชะตาหมุนกลับมา คุณคือสิ่งสวยงาม คุณทำให้เขามีความสุข The Sun นะ คุณคือ นะคะ Emperor นะคะ Empress อยู่ตรงนี้เนาะ คุณคือสิ่งที่ใช่สำหรับเขานะคะไพ่ตรงนี้คุณคือดวงดาวนำแสงสว่างให้เขา ก็คือมันก็ใช่แล้วค่ะเขาเครียดด้วยอะไพ่ใต้สำรับเนี่ยมันตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีคนโสดมาว่าช่วงนี้นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างคิดเยอะ เป็นคนค่อนข้างกังวลหกถ้วย มีคนเดิมๆอยากง้อคุณเนาะ ค่อนข้างกังวลเพราะว่าหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเดินทางบ่อย นะคะ หรือเขาหมกมุ่นแต่เรื่องคือเรื่องทำงานเยอะนะคะ หรือมีเวลาน้อยพูดคุยกับคุณนะคะเขาหมอว่าเขารักคุณนั่นแหละเขาชอบคุณนั่นแหละ ก็คืออยากจะสร้างอนาคตหาเงิน ทำงานหาเงินมั่นคงอยู่กับคุณนะคะ ช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะแหละ หมอว่าเขาอยากสร้างอนาคตกับคุณ ถ้าคุณมีคนคุยตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไป แต่พัฒนาตรงนี้ หมอมินขอดู action บ้างนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร นะคะ ราศีสิงห์ใบแรกของคุณขึ้นมาก่อนนะช่วงนี้ หมอมินว่าเหมือนคุณโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องทองเป็นอันดับหนึ่ง หมอไม่ได้บอกว่าคุณไม่อยากมีแฟนนะคะ แต่มันเหมือนว่าความรักเราก็อยากมีแฟนแหละ แต่เราโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานก่อนอันดับหนึ่งนะคะ ถ้าความรักมีคุณอยากได้ความรักที่ใส่ใจกันนะเห็นเรามีคุณค่าให้เกียรติกันและกัน นะคะไพ่ตัวคุณขึ้นมา คุณเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ เนี่ยโอ้มีแต่เรื่องงาน แต่คุณจะได้เจอใครคนหนึ่งที่แมทกับคุณ คนคนนี้นะคะมีความรู้สึกว่าเอ้ยถูกชะตา คุยกันได้หลาย ๆ เรื่องเป็นความรักความอบอุ่นและความเข้าใจกันนะคะ คิงถือถ้วยนะคะ อาจจะได้เจอพ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยไพ่ตีคู่มาแล้วนะคะ คุณจะได้เจอใครสักคนในสายงานหรือคนดีลงานมีโอกาสได้เจอกันเป็นความรู้สึกว่าเอ้ย มันถูกชะตานะคะคบกันแบบผู้ใหญ่หรือคุณถ้าท่านไหนที่คบกันมานะคะยาวนานหรือผ่านอะไรมาเยอะ แต่เรายังคงมีกันและกัน มันถึงเวลาแล้วสี่ไม้เท้าเห็นไหมคะ มีโอกาสได้พูดเรื่องมั่นหมายการแต่งงาน วางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ wedding มันขึ้น และบางคนจะเป็นคนเดิมๆนะคะ วนกลับมา แล้วก็มั่นคงกว่าเดิม แต่ถ้ากลับมาแล้วอีหลอบเดิมหมอว่าคุณก็ไม่เอานะ คุณก็มีธงในใจหนึ่งดาบนะคะ ชัดเจน นะคะ อาจจะเป็นคนใหม่เอี่ยมก็ได้นะคะ New Love เนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะคะ มีโอกาสได้ เจอคนที่ใช่ ถ้าคุณออกจากวงโคจรที่มันรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ชัดเจนกับคุณ คุณเป็นทางเลือกตัวเลือกของเขาพวกนี้นะคะ The Empress 10ไม้เท้า ไนท์ถือไม้เท้า นะคะ Judgment นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างจะได้ถูกรื้อฟื้นช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์มากๆมาพูดนิดนึงนะคะ คลิปนี้มันเป็นคลิปรวมถ้าใครไม่กลับมาเป็น10เดือนละ4เดือน10เดือนเห็นไหมคะ10ไม้เท้าจะเป็นปีละ ไพ่เนี่ยท่านบอกว่า คือบางคนยังดิ่งกับสิ่งเดิมๆเก่าๆหมอมินว่าคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ นะคนที่คู่ควรคนที่ใช่สำหรับเราสำหรับเราความรักครั้งนี้นะมันจะถ้อยทีถ้อยอาศัยมันมีความพัฒนาความสัมพันธ์นะคะตรงนี้ เป็นไปด้วยความ มั่นคงนะทีละบันไดแต่มั่นคงคุณจะได้เจอคนที่ คู่ควรแก่กันและกันคนที่เอาใจใส่ดูแล balance อาจจะเป็นคนที่ผูกพันกับคุณมาอดีตภพชาติ นะอันนี้แต่ถ้าท่านใดที่คบมานานทีนี้หมอพูดถึงตรงนี้มีโอกาสที่จะได้พูดเรื่องอนาคตนะคะด้วยกันนะ ตรงนี้ นะคะทีนี้หมอขอดูเลขมงคลบ้าง ของสิงห์ลัคนาสิงห์เลขมงคลของสิงห์คือเลขอะไรนะคะ ใบแรกของคุณเลขจากความฝันนะคะช่วงนี้ฝันดีไหมคะ <laughs> นะคะ เด็กถือไม้เท้าให้เด็กนะคะ ให้ลูกหลานเนาะ หยิบลอตเตอรี่ให้จากการทำงานนี่เด่นเลยนะคะช่วงนี้ นะเงินจากการทำงานที่หมอเห็นมี8มี5นะคะ แล้วก็ นะคะจากความฝันหรือนะช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมีโอกาสเก็บเงินได้มากขึ้นมีโอกาส ได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วมันดีขึ้น นะคะตรงนี้ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำสุดท้ายดีกว่า คิงถือไม้เท้า Justice คุณอยากได้ความรัก balance ความเท่าเทียมนะคะจริงด้วย ต้องการการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ให้ The Chariot เนาะ คนที่จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่เราไปคนที่มั่นคงคนที่ชัดเจนนะคะตรงนี้บางคนจะได้เจอความรักที่อยู่ไกลได้ด้วยมีโอกาสได้เจอกันความรักของคุณนะคะเริ่มดำเนินไปตั้งแต่ต้นจนถึง ใบสุดท้ายของไพ่ The World คือการสิ้นสุดนะคะเพราะว่าถ้าเรายังมีกันและกันผ่านอะไรมาเยอะหมอมินว่ามีโอกาสที่จะได้พูดเรื่องอนาคตมั่นหมายหรือมั่นคงกว่าเดิมโสดมีเกณฑ์พบคนรู้ใจ นะคะตรงนี้นะคะ แล้วหมอมินพูดด้วยอีกว่าบางด้านนะคะมีสิ่งเดิมๆอยากจะวนกลับมาแต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณและกับตัวเขาด้วยก็จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อคุณไหมแต่ถ้ากลับมาแล้ววนเหมือนเดิมหมอว่าคุณไม่เอา มีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่นะคะคนที่ใช่สำหรับเรา ขอบคุณมากมายค่ะชาวสิงห์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป นะคะ แต่ถ้าดูดวงส่วนตัวไลน์ที่หมอทิ้งไว้เนี่ยเป็นไลน์สำหรับคนที่จะเข้ามาสอบถามรายละเอียดการดูดวงนะคะ นะคะสำหรับการดูดวงเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีการติดตามหรืออะไรบางอย่าง ถ้าคุณติดตามหมอว่าแนะนำติดตามที่ YouTube หมอดีกว่านะคะ ตรงนั้นอันนั้นเดี๋ยวมันจะเต็ม เดี๋ยวคนที่เขามีปัญหาอยากดูดวงมันจะดูไม่ได้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ